สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาดามอ้ำ Channel ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้อ้ำมีเรื่องแปลกนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์มาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอเท้าความก่อนนะคะ คือช่วงนี้นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ค่อนข้างที่จะอากาศดีแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะ เริ่มเข้าหน้าอะไรลูก <laughs> โนโอลิเวอร์ เริ่มเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ เห็นไหม อากาศเริ่มดีแล้วค่ะทุกคน ซึ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เขานะคะ ได้มีการแบบว่าเริ่มนะคะ เพาะปลูกกันนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งอ้ำนะคะ ก็จะปลูกผักไทยด้วยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งปีที่แล้วอ้ำก็ปลูกแหละ แต่ว่าปลูกในกระถาง แต่ปีนี้อ้ำอยากจะยกล่องปลูกอะเนาะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอ้ำนะ ไปค้นหา จอบทุกคนค่ะที่ตามร้าน วัสดุก่อสร้างนู่นนี่นั่นอ่ะตาม ที่เขาขายอ่ะมันไม่เจอทุกคนอ้ำก็เลยได้มีการไปสั่งซื้อออนไลน์ ซึ่งวันนี้เขาก็เลยนัดให้เรานะคะ ไปรับจอบทุกคนค่ะ ราคาก็ไม่แพงเลยอ่ะ <laughs> อันนึงก็ประมาณ 1,400 กว่านะคะ นั่นแหละค่ะ แต่อ้ำก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่านะไอ้จอบตัวเนี้ย เดี๋ยว ไปรอชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นน่ะอ้ำก็ตอนนี้นะคะ พวกเราต้อง มารับสามีกันก่อนค่ะ คุณสามีนะคะ เลิกงานพอดีแล้วก็ไอ้ที่เขาขายจอบอะร้านที่ไปเอาจอบอะทุกคน มันอยู่ใกล้ๆกันแหละอะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำหน้าที่ภริยาก่อนนะคะเดี๋ยวไป ดูกันนะคะ ว่าจอบที่เนี่ยมันจะเหมือนกับบ้านเราหรือเปล่า ตามมาดามอ้ำไปดูด้วยเลย ปะปี
Papi!
คุณสามีมาแล้วนะคะ
Warum the andere
Ich habe gedacht, ihr sind im Auto stehen ihr da, weißt du? Das muss ja.
แต่งตัวเพื่อที่จะไปเอาจอบนะคะ ไปเอาจอบกันใช่ไหม
Mhm.
จอบที่นี่หาง่ายไหมจอบที่นี่มันจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่าต้องตามไปดูนะ
Okay.
เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ
Und เราซื้อช็อกกี้มัฟฟิน
โอลิเวอร์หิวแล้ว นี่เห็นไหม
โอลิเวช็อกกี้มัฟฟิน
ที่นี่ก็ ขายพวกต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ ที่นี่เรียกว่าดูอิด การ์เด้นอยู่ตรงนี้ค่ะป๊าปีน้องคิดว่าอยู่ที่นี่ค่ะทุกคนมาถึงแล้วนะคะ ดูอิดการ์เด้นมิโกรนะคะ ที่ที่เราจะมาเอาน้องจอบของเรานะคะ ไปดูกันสิหน้าตาของจอบที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันจะเหมือนที่ไทยหรือเปล่า โอ้ดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะลูกเนาะโอลี่ สวยๆอ่ะ ค่ะจอบของพวกเรา เหมือนที่ไทยไหมไหนดูสิ <laughs> เหมือนอยู่ นี่จอบของเรา ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองดูว่ามันจะ
ต้องซื้อช็อกกี้มาฟินของเขาเลย
โอลิเวอร์หิว <laughs> ครับลูกเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันขุดดีหรือเปล่านะจอบเนี้ย
ฟัง
พี่ตินแต่งตัวไม่เหมาะกับถือจอบเลย <laughs> พี่ตินแต่งตัวไม่ใช่คนชาวนานะ
Longbow, ne?
แต่ต้องระวัง
Nicht Leute, vielleicht muss ein bisschen.
จ้ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้จอบมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองขุดยกล่องผักกันนะคะ ไปลองดูว่ามันจะคมใช้ได้หรือเปล่านะ เราติดตามมาดามอ้ำด้วยนะคะว่า อ้ำจะปลูกอะไรนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ